สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีว่าดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกร แฟนจะเข้ากันกับครอบครัวเราได้ไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของทั้งแฟนคนนี้ คนรักคนนี้และคนคุยคนนี้นะครับว่าเขาจะเข้ากันกับครอบครัวเราได้หรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมวดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับกับแฟนคนณปัจจุบันนี้ เขามีความรู้สึกยังไงกับครอบครัวของเรานะครับและเขาจะเข้ากันกับคนในครอบครัวของเราได้หรือเปล่ามาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันได้ครับว่าชาวธาตุดินจะเป็นยังไงกับเรื่องของความรักนะครับประเด็นเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับไม่ว่าจะกับครัวคุณเองนะครับหรือว่ากับเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของกับคนในครอบครัวก็ตามนะครับแฟนของคุณนะครับจะเข้ากับคุณได้ดีเข้ากับคนในครอบครัวของคุณได้นะครับและเป็นคนที่น่ารักสำหรับคุณมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าใครเห็นเขาก็ต้องประทับใจนะครับเพราะคนคนนี้เนี่ยจะแสดงความรู้และความสามารถออกมาอย่างชัดเจนนะครับและเขาเองเป็นผู้อย่างรู้กับเรื่องของความรู้สึกของคนในครอบครัวเราด้วยนะครับเขาจะปรับตัวเข้าหาหลายๆคนเนี่ยได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและมาอุดรอยรั่วอะไรต่างๆสำหรับคนในความสัมพันธ์นะครับหรือว่าคนในครอบครัวของเรานะครับเช่นบางท่านมีปัญหากับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่บางท่านมีปัญหากับเรื่องญาติพี่น้องนะครับเขาคนนี้จะเข้ามาอุดรอยรั่วสำหรับความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวของเราได้อย่างดีงามเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าแฟนของคุณคนนี้นะครับจะเป็นคนที่ดีที่สุดนะครับสำหรับความสัมพันธ์หรือว่ากับความรักที่ตั้งแต่มีมาเลยทีเดียวเขาจะเข้ามาเติมเต็มหลายๆอย่างกับคำว่าครอบครัวของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเข้ากับคนในครอบครัวของเราได้แบบที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับแฟนจะเข้ากับครอบครัวของเราได้ไหมนะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าเขาคนนี้มีความสามารถนะครับที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วอะไรต่างๆที่เราเองอาจจะเข้ากันกับพ่อแม่ได้ค่อนข้างยากนะครับเขาคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มทำให้ครอบครัวสมานฉันท์เข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มามีส่วนกับเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องในครอบครัวบางท่านอยู่ไกลที่ไกลบ้านนะครับต่างที่ต่างแดนเกิดขึ้นเราก็มีโอกาสที่ได้พบได้เจอนะครับพ่อแม่บ่อยขึ้นด้วยเช่นกันพาแฟนไปเจอคนในครอบครัวพาแฟนไปรู้จักคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับสำหรับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวคุณกล้าเปิดใจคุณกล้าเปิดตัวนะครับคุณกล้าเปิดให้เขาได้รู้จักคนในครอบครัวของเราผมบอกเลยว่าดีงามมากๆแล้วแฟนของคุณจะเข้ากับคนในครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะอย่างผมบอกไปครับว่าเขาจะโดดเด่นกับเรื่องของความสามารถของตัวเขาเองเพราะเขาเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็เป็นคนที่พูดเก่งนะครับเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอันนี้ไม่ติดปัญหาอะไรเลยนะครับและที่สุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับแฟนจะเข้ากันกับครอบครัวเราได้ไหมนะครับของชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรในเซตสุดท้ายนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาเป็นคนจริงใจและเปิดอะไรหลายๆอย่างให้กับตัวตนของเขาเนี่ยได้รู้จักอะไรใหม่ๆนะครับจริงๆแล้วถ้าเมื่อเขาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่าเขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับเข้ากับเราได้ค่อนข้างยากในบางกรณีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาทำได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับเข้ากับคนในครอบครัวเราได้ เข้ากับตัวเราได้ดีนะครับพูดอะไรก็เป็นเห็นของต้องใจไปซะหมดนะครับคุยกันได้ง่ายไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วคุณเองก็เปิดใจให้เขาเนี่ยได้รู้จักคนในครอบครัวเราแบบจริงจังด้วยผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่คุณคิดหวังนะครับแล้วก็ตั้งใจเหมือนเหมือนกันกับเขาเลยทีเดียวผมบอกเลยว่าเป้าหมายสำหรับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เลยคือการคบกันไปแบบระยะยาวนะครับทำให้พ่อแม่หรือคนในครอบครัวภูมิใจกับความสัมพันธ์ของคุณด้วยเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าแฟนคนนี้ความรักคนนี้นะครับและคนในความสัมพันธ์นี้ถูกใจนะครับและตรงใจคนในครอบครัวของคุณด้วยรวมถึงตัวคุณด้วยก็เห็นพ้องไปกับเรื่องของความรักด้วยเช่นกันว่าเขาคนนี้เป็นคนดีสำหรับใจจริงๆครับ